สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ อ๋อสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนด้วยครับ วันนี้ ก่อนจะเดินทางไปขอนแก่นครับ เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่ อ๋อนี่ไงขอนแก่น ขอนแก่นสองร้อยยี่สิบสี่กิโล แม่สาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่าเสด็จจังหวัดหนองคาย สี่ร้อยสิบ กิโลครับ บ้านแม่บุรีรัมย์ครับ ตรงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เอ่อ เส้น เอาอีกแล้วพอถ่ายคลิปปุ๊บโทรศัพท์เข้าเลย สวัสดีครับ แม่นครับ อยู่เส้นบุรีรัมย์ไปลำปลายมาศครับ นี่ครับ ถ่ายอู้น่าทานมากเลยดูอ่ะ อู้บรรยากาศก็ดีมากเลยครับ เห็นไหม ที่นั่งดีมากเลยอะ แต่ว่าไปข้างบนอาจจะมีเสียงเพลงหน่อยนะครับ อาจจะมี ผมจะถ่ายหยุดบ้าง ต่อบ้างอาจจะหยุดบ้างครับ นี่ครับ โอ้บริการน้ำดื่มด้วยตัวเอง หมอตาล วันนี้หมอตาลมาด้วยครับ ขับรถ สวยดีมากเลย นี่ครับ ดู บรรยากาศน่านั่งทานมากเลยดู ตรงนี้ ยอดเลยครับ โอ้ สวยงามมาก เดี๋ยวไปนั่งข้างบนครับ ถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อย บรรยากาศดีมาก กดผักได้เลยกดผักข้างล่างนะ มันมีเลย
โอ้ข้างบนก็มีอีก
ฮะ
ข้างบนนู้นก็มีอีก
เออ
นี่แหละนี่แหละเรา
ยอดเลย บรรยากาศดีมากเลย
จะติดทุ่งนา
สั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วเมื่อกี้
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับเห็นดู โอ้ ผมผ่าน ผ่านมาบ่อยอยู่นะตัวนี้แต่ไม่เคยแวะทานสักที ของแท้ไหมนี่ เครื่องฉายหนัง มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยว อ๋อ ครับผม โอ้ น่าทานมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะ ตรงนี้เป็นทุ่งนา ตรงนี้ เอ่อ โต๊ะตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้หลบมุมครับ นี่ บรรยากาศชิลๆตรงนี้ ชิลมากเลย นั่งสองต่อสองครับ ช่วงเย็นๆครับ นั่งกินเบียร์ แหม สบายเลย ห้องน้ำอยู่ข้างล่างครับ ทางนี้ครับ เป็นห้องน้ำ ไปข้างล่างทางนี้ครับ มีชั้นสามนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับตรงนี้ โอ้โห มีชั้นสามด้านบน แต่ว่า คงจะขึ้นไปไม่ได้นะ นี่ไงข้างบนนี่ครับ เพราะว่ามีคนอยู่ข้างล่าง มีคน กินรับประทานอาหารอยู่ข้างล่างครับ แต่ข้างบนนั่งได้เนี่ยขึ้นไปนั่งได้ สวยงามมากเลยดูอะ เป็นต้นไม้ อู้ร่มรื่นดีมากเลยครับอืม สวยงามมาก หมอตาลกำลังหิวครับ บรรยากาศน่ามานั่งครับ ก็ใครที่ผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับ เส้นลำปลายมาศ เอ้ยเส้นบุรีรัมย์ลำปลายมาศครับผม ดูก๋วยเตี๋ยวน่าทานมาก เดี๋ยวผมจะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกัน ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ